อ่าครับผม พามาเบิ่ง บลูทูธ DIY ครับตู้ลำโพงบลูทูธ DIY นะครับ แบบบ้านๆครับผมเฮ็ดเอง ฟังเองครับ เสียงดีครับพี่น้องดอกน้อยๆครับ นี่ดอกน้อยๆตู้น้อยๆครับผมอ่า ราคาไม่แพงนะครับผม นี่อันบ่ได้ขายครับ ผมเอ่อแนะนำครับ มาแนะนำถ้าใครอยากทำเล่น อยากทำฟังเองนะครับ นี่ นี่คือว่า ตัวนี้ เป็นของแพทตินัมอ่าครับผมแพทตินัมนะครับผมอ่าบอกผิดเนี่ยก็อย่าว่าครับขออภัยกันนะครับนี่ครับ นี่เป็นแอมจิ๋วนะครับแอมจิ๋วแรงนะครับ นี่เสียงกลางดังดีครับพุ่งเสียงใสพร้อมครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นอ่าแพทตินัมครับผมราคาถูกพร้อมครับ อ่าราคาถูกด้วยนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับเดี๋ยวนี้ประมาณอยู่สองร้อยกว่าบาทครับผมนี่ นี่ครับไม่ต้องไปซื้อแอมแพงนะครับผมดังดีครับนี่ครับนี่แอมสองร้อยบาทนี่ครับดังดีครับ อ่าสองร้อยบาทแล้วก็นี่ครับ อ่าอุปกรณ์ที่สิมาเฮ็ดลำโพงบลูทูธบ่ได้แพงครับพี่น้อง แล้วก็มี switching นะครับผม switching นี่ราคาประมาณหลักร้อยครับผม อ่าร้อยกว่าบาทหรือว่าไม่ถึงร้อยก็มีนะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ราคาเลยพี่น้อง อ่าแล้วก็นี่ครับแหลมจานผมใช้เป็นแหลมจานครับราคาบ่ฮอดร้อยครับผม อ่าสองดอกครับราคาบ่ฮอดร้อยผมใส่อยู่หกสิบบาทครับนี่ราคาถูกนะครับอ่าบ่ได้ใส่ราคาแพงจักบาทเลยครับผมแล้วก็ อ่าดอกลำโพงสองดอกครับ ดอกลำโพงอ่าเสียงกลางครับนี่หกจุดห้านิ้ว ตอนนั้นตอนนั้นผมซื้อมาราคาอยู่ อ่าคู่หนึ่งประมาณอยู่ ร้อยกว่าบาทครับอ่าร้อยกว่าบาทได้ครับพี่น้อง อ่านี่ครับร้อยกว่าบาท อ่าคู่หนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ว่าละแหลมเนี่ย ผมซื้อมาคู่หนึ่งอ่าหกสิบบาทครับผม นี่หกสิบบาทนะครับไม่แพงครับไม่ถึงร้อยเลยครับ อ่าใส่ราคาบ่แพงแต่เสียงสุดยอดครับพี่น้องเสียง ดังดีครับ แล้วก็ผมใส่เป็นดอกซับเก่าครับผม ดอกซับนี่ครับนี่เพื่อมาจะทำเสียงเบสให้มันครับ อ่านี่ครับผมใส่เป็นเสียง เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ทายมือเดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวผมหันหน้าดอกไม้เบ้างครับอ่านี่ครับหันทางหน้ามาให้ครับหน้าตู้ไม้เบ้างครับพี่น้องอึ๊บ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  นี่นะครับผม นี่ นี่นะครับ ผมใช้เป็น นี่ครับโครงปั๊มนะครับ อ่าแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ เพื่อสิมาใส่กับแอมจิ๋วนะครับ อ่า ถ้า ถ้าแม่เหล็กสองสั้นนี่โครงปั๊มนี่คงสิบ่ไหวครับพี่น้อง อ่า คงจะไม่ไหวนะครับ ผมใส่เป็นโค้งอ่า เอ่อโค้งปั๊มครับโค้งปั๊มโค้งปั๊มมาแม่เหล็กก้อนเดียวนี่สู้ไหวครับผม ถ้าโค้งรอแม่เหล็กสองสั้นนี่สู้บ่ไหวแท้ๆครับ นี่นะครับผม นี่มันพอดีครับมันมันมันจะ match กันครับ อ่าถ้าเฮา พอเฮาต่อเมืองกำลังขับของแอมพร้อมครับมันน้อยๆนึงครับพี่น้อง แต่ว่าดังดีครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะครับ นี่ครับชุดมินิฟังเล่นนะครับ นี่ นี่ครับนี่ไว้จะจวดปีใหม่ครับพี่น้องเฮ็ดไว้ฟังเด้อผู้ใดสนใจครับ ผมมาทำอ่ามาถ่ายให้เบิ่งเป็นแนวทางครับเพื่อใครอยากเฮ็ดเล่นครับอยากฟังเล่นครับเฮ็ดเองครับ
นอนตะแคงได้แต่อ่อนหันมาอายเมื่อได้แม่ที่ให้วอนเสียงกันลอนละหูว่าโอเค
นี่พี่น้องดังดีครับ
อายเอ้ยอายอย่าลายอย่าให้
ลำโพงบ้านๆนะครับ
พอสิ้นพอแล้วก็ท้ากอดหน้าไปนอหันมาอายตบใจพี่น้องนี่รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนรอตอดแต่มอนน้องนี่นอนรอตอดแต่มอนน้องนี่นอนนอนก็แต่มอน
เฮ้ยเฮ้ย รอบนี้เราก็แบบสามชาติลำวงแล้วกันฮะคุณขอเราจัดให้แล้วกันฮะไปกันยาวแล้วกันนะครับผม รอบนี้แม่ครัวขอมา